เรามาในธีมสดใสตามชื่อเลยค่ะ แต่สดใสอมเปรี้ยวด้วย เซ็กซี่ด้วย นี่
ถ้าเลือกส่งความหวังดีให้ได้คนหนึ่งก็ส่งให้น้องพีพีแล้วกันนะครับเพราะว่าเห็นความตั้งใจและความพยายามความทุ่มเทอะไรต่างๆในการทำงานก็อยากให้น้องประสบความสำเร็จครับก็ขอให้น้องไปอยู่ในจุดที่น้องหวังไว้แล้วก็พี่เอาใจช่วยทุกทางครับ
อยากจะส่งความปรารถนาดีให้กับคุณพี่ชายของหนูเองค่ะ ก็คือพี่ก้าวนพเก้าค่ะ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ ขอให้พี่ก้าวมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมหวังค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยรอยยิ้ม มีความสุขมากๆค่ะ
เอ่อส่งให้ตัวเองได้ไหมครับ นางเอกละครล่าสุดของผมแล้วกันผมส่งให้น้องจีน่าแล้วกันครับผมเพราะว่าช่วงนี้เห็นน้องเขาทำงานหนักด้วยถ่ายละครเยอะด้วยก็อยากจะส่งความสุขให้น้องเขาแบบได้พักผ่อนได้มีความสุขแล้วกันครับผม
เลือกหนึ่งคนนะคะที่อยากจะส่งความปรารถนาดีไปให้นะคะ ก็คือคู่ที่เล่นละครด้วยกันกับจีน่าก็คือพี่กราฟคณาวุฒินะคะ คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะเห็นทำงานบ่อยบินบ่อย ก็นั่นแหละค่ะอยากส่งความปรารถนาดีให้ค่ะ
ยาด้าอยากส่งความปรารถนาดีให้กับน้องไมกี้ค่ะ ขอให้ปีหน้าน้องไมกี้โตขึ้นไม่ซนเป็นลิงนะคะ
ถ้าเกิดว่าผมจะเลือกหนึ่งคนจากเซตถ่ายปฏิทินนี้ได้ ผมจะไม่เลือกพี่พีคนะครับผม
โอ้โห ขอบคุณมาก
<laughs> อ่าถ้าเกิดว่าได้เลือกหนึ่งคนจริงๆอ่ะผมอยากจะส่งความปรารถนาดีให้กับพี่ยดานะครับ ขอให้พี่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมแล้วก็กินข้าวให้อร่อยด้วยนะครับ
พีคอยากจะส่งความปรารถนาดีให้กับทุกคนครับ ยกเว้นน้องไมกี้นะครับผมเพราะว่าพีคอยากเอาคืนไมกี้นะฮะไมกี้แสบมาก งานเยอะๆแล้วก็จัดสรรเวลาได้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพสำคัญที่สุด แล้วก็มีความสุขมากๆครับทุกคน
อยากส่งความปรารถนาดีให้ทุกคนค่ะทำงานร่วมกันในดวงใจเทวพรหมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ครับก็อยากจะส่งความปรารถนาดีให้กับไมกี้นะครับก็เป็นนักแสดงรุ่นเดียวกันเขาก็เข้าช่องเวลาเดียวกับผม เราก็ได้ร่วมงานครั้งแรกด้วยกัน เห็นว่าเขาพัฒนาการแสดงเยอะมากๆครับ แล้วผมก็หวังว่าเขาจะมีความโชคดีแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ก็ขอส่งความปรารถนาดีให้กับเทศนะคะ ก็คือเทศอะเล่นละครกับหนูเรื่องแรกใช่ไหมแล้วคือน้องก็ทำการบ้านหนักมาก แล้วก็ตั้งใจมากๆ ก็อยากจะส่งความปรารถนาดีให้เทศเล่นละครแบบตั้งใจมี passion แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้เสมอ